สวัสดีค่ะ ปัทมาพามูและป้าหมูพาเที่ยว EP นี้เราก็ยังอยู่ที่วัดสายไหมกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ปัทมามีจองคิวเสริมลายนิ้วมือ แล้วก็เสริมหน้าเพื่อความเฮงความปังของตัวเองนะคะ แล้วก็ ขอเล่าถึงประวัติคร่าวๆของพระอาจารย์ออสแห่งวัดสายไหมนิดนึงนะคะ ก็คือเมื่อก่อนก่อนที่ท่านจะมาบวชนะคะท่านเคยขับรถแล้วก็ประสบอุบัติเหตุแล้วมีคนเสียชีวิตนะคะ แล้วก็พระอาจารย์ถูกตัดสินจำคุกนะคะ พอหลังจากได้รับพระราชทานอภัยโทษออกมา พระอาจารย์ก็มาบวชที่วัดสายไหมนะคะ คือตอนแรกตั้งใจจะบวชแค่ 7 วัน พอมาอยู่ที่วัดสายไหม แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสก็ได้มอบหมายให้ทำหน้าที่ช่วยพัฒนาวัด ก็เลยพระอาจารย์ออสก็บวชจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ทางวัดสายไหมก็มีการสร้างวัดสายไหมแห่งที่2ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็ ขอเชิญชวนเพื่อนๆสายบุญทุกคนนะคะ แล้วก็สายมูด้วยมาร่วมกันทำบุญที่วัดสายไหมนะคะ เพื่อจะได้ช่วยสร้างวัดสายไหมแห่งที่2ด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ ปัทมาก็มาแก้บนตาหมีมีทรัพย์นะคะ เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วมาล้วงไห แล้วได้โชคได้ลาภไปนิดนึง <laughs> วันนี้ก็เลยพาผู้ติดตามมาขอโชคขอลาภตาหมีด้วยค่ะ เดี๋ยวอันนี้แก้บนก่อนนะคะ คือตาหมีจะชอบ พิซซ่าแล้วก็โดนัทนะคะ นี้มาขอโชคขอลาภตาหมีนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆที่จะได้ดูคลิปของช่องปัทมาพามูนะคะ มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะ พรุ่งนี้เฮงๆรวยๆนะคะ ตัวเดียวกันปะเนี่ย นี่นะคะ ตรงนี้ก็ได้ชัดๆ อันนี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ โอเค ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มาแก้บนไอ้มะขามด้วยนะคะ ครั้งที่แล้ว มาสั่นเซียมซีแล้วก็ได้โชคได้ลาภมานิดนึง ว้าย ว้าย เพื่อนโดนัทเขา ถ่ายแค่นี้ก่อนก็ได้ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาไหว้ ไอ้มะขามศิษย์วัดสายไหมกันนะคะ ซึ่งเป็นกุมารทองทำจากไม้มะขามนะคะ ถึงได้ชื่อว่าไอ้มะขาม ค่ะ ไอ้มะขามจะเด่นในเรื่องขอโชคลาภ ขอเงินขอทอง แล้วก็ช่วงนี้จะมีเรื่องที่ดินนะคะ สังเกตว่าจะมีโฉนดที่ดินมาวางไว้ เชื่อกันว่าถ้าใครอยากได้ที่ดินหรือว่าอยากขายที่ได้ก็ให้เอาสำเนาโฉนดมาวางไว้แล้วขอมะขามนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆไปค่ะ วิธี อันนี้ก็คือวิธีม้วนเงินไปใส่ ที่มือให้มะขามนะคะ ก็คือ ใส่ไปพร้อมกัน2ใบให้มะขามไว้ใบหนึ่งแล้วอีกใบหนึ่งเราก็เก็บมาใส่กระเป๋าไว้เป็นขวัญถุงนะคะ มิ้นจะใส่ใบไหน ใช่ใช่ได้ก่อน ใส่ตรงไหนดี มะขามจะให้ใส่ตรงไหน ไม่มีที่ใส่ นี่นะคะมะขาม โอเคได้แล้ว โอเค ค่ะแล้วก็วันนี้ปัทมาพามู EP ที่ 4/2 นะคะ ก็วันนี้พามาวัดสายไหมอีกรอบหนึ่งเพราะว่าปัทมามีนัด เขาเรียกว่าอะไรนะเจิมหน้าผากแล้วก็ เจิมลายนิ้วมือนะคะเพื่อเสริมความปังแล้วก็ความเฮงแล้วก็มา แก้บน ตาหมีมีทรัพย์แล้วก็ไอ้มะขามศิษย์วัดสายไหมนะคะก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากขอโชคขอลาภหรือขอช่วยเรื่องหน้าที่การงานการค้าขายก็แนะนำมา ขอพรกันที่วัดสายไหมปทุมธานีได้นะคะ วันนี้ปัทมาพามูป้าหมูพาเที่ยวนะคะก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปัทมาพามูและป้าหมูพาเที่ยวด้วยนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ